นั่นดอก เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ แนวอยู่แนวกินเมนูทำกินยามเย็น เมนูบ้านๆมื้อนี้ครับก็จิมาทำนี่ครับนี่ ผัดมะเขือยาวครับ นี่เครื่องผัดก็จะมีนี่ครับนี่ มีพริกเม็ดสุกหั่นซอยครับ หัวกระเทียมทุบครับนี่กับใบโหระพาเก็บมาสดๆจากสวนใส่ไปให้ได้กลิ่นหอมๆชวนหิวนะครับผมเมนูบ้านๆครับ นี่ก็ชิ้นหมูสับครับ ชิ้นหมูสับเอามาใส่รวนในกระทะเนาะใส่น้ำลงไปนิดหน่อย พอบ่ให้ก็แห้งติดกระทะเกินไป รวนให้พอสุกหมาดๆครับหมูสับ รวนๆคนๆเข้าไป พอเริ่มจะสุกครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อย นี่ พอให้ได้มันๆรวนๆไม่ต้องเยอะตามชอบ คนรวนๆอีกครั้งหนึ่งกับชิ้นหมูสับครับโอ้โหกระทะร้อนๆเลย มาใส่ตามไปด้วยนี่ครับ เครื่องผัดพริกเม็ดสุกหั่นซอย หัวกระเทียมทุบครับ ให้ได้กลิ่นหอมๆยั่วๆน้ำลายไหลเลยครับสีสันเริ่มจัดจ้านขึ้นมาแล้ว พร้อมปรุงเครื่องใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มความเค็มเอาแบบพอดีพอดี ก็รสชาติเข้ากันเข้ากันนะ นี่ คนๆรวนๆพัดๆให้เข้ากันทั่วกระทะกับชิ้นหมูสับครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายเพิ่มความหวานลงไป พอดีพอดีนิดหน่อย ใส่น้ำมันหอยลงไปเพิ่มความนัวความแซ่บ นิดหน่อยพอดีพอดี คนๆให้เข้ากัน ผสมผสานรสชาติความแซ่บ ให้กลิ่นหอมทั่วถึง ทุกชิ้นของหมูสับเลย นี่ครับตามด้วยผงนัวขยายลิ้นขยายปากรสชาติความแซ่บตามชอบตามอยากชอบก็ใส่บ่ชอบก็บ่ต้องใส่ครับชิมแล้ว มาใส่ตามด้วยมะเขือยาวหั่นซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีปากพอดีคำจัดลงไปเต็มเต็ม เกือบจะครึ่งกระทะเลยครับมะเขือยาว3หน่วยยาวๆ แซ่บๆเลย คนๆผัดๆให้เข้ากันเป็นว่าชิ้นมะเขือยาวนี่ก็สุกๆอ่อนๆนุ่มๆนิ่มๆเคี่ยวจะได้จวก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  แซ่บนัวเต็มปากครับเนี่ย ผัดผัดคน คนคนผัดผัด ครับมะเขือยาวเริ่มสุกเริ่มนิ่มแล้วมาใส่ตามไปด้วยไข่ไก่1ฟองเพิ่มความนัวจากไข่ไก่ครับ ร้อนๆเลยกระทะนี่จวดจวดจวดเดือดพล่านพล่านเลยกำลังผัดเข้ากันกับไข่ คนไข่ให้ทั่วกันทั่วกระทะครับ กลิ่นหอมชวนหิวเลยครับผม น้ำลายแตกจวดจวดเลย
น้ำรถแล้วคุณอะไร
มาตามด้วยนี่ครับใบโหระพาใส่ลงไปเลยเยอะๆเพิ่มความหอม กลิ่นหอมของใบโหระพา
ใส่โหระพา
นี่แหละครับเสร็จเรียบร้อย พร้อมตักใส่ชามบิ๊กๆใหญ่ๆ พร้อมอยู่พร้อมกินครับโอ้โหผัดได้ปริมาณ เยอะพอดีเลยนี่เต็มอิ่มเต็มอิ่มกินยามค่ำยามเย็นอาหารยามเย็นมื้อนี้ นี่แหละครับ ผัดมะเขือยาว
พอเนาะ
ใส่หมูสับใส่ไข่ แซ่บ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 น้ำกันครับเรียบร้อยพร้อมอยู่พร้อมกินครับ
พอยัง
นี่ครับโอ้โห กลิ่นหอมหอมร้อนร้อนชวนหิวแล้ว นู่นนะครับสีสันไหม จัดจ้านจัดจ้าน มาครับมาครับหิวแล้วครับ
พอได้ โอ้ ยังแตกไหม